ทำไมไก่ของ Dead Rails และไก่ของ Minecraft มันเหมือนกัน แล้ววันนี้ผมจะพาไปดูกันว่าทำไมมันถึงเหมือนกัน หรืออาจจะเป็นแรงบันดาลใจ หรืออาจจะเป็นการก๊อปทุกคนคิดเห็นกันไงก็สามารถคอมเมนต์กันมาบอกได้ วันนี้เราพาชมกันเลยใน map Dead Rails โอเคนะครับก่อนทุกคนจะไปดูคลิปนี้กันนะครับทุกคนผมขอประกาศแจกจากคลิปที่แล้วก่อนเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของน้องคนนี้นั่นเองนะครับทุกคนคาร์ดที่แพงที่สุดก็จะเป็นคาร์ดเกาะนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ใครที่ไม่ได้อย่าเพิ่งเสียใจไปนะครับทุกคนแค่ทุกคนกดติดตามนะครับทุกคนแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนแล้วก็กดไลค์นะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับผมมีคำถามนะครับว่าคลาสหมอนะครับทุกคนมีราคาเท่าไหร่นั่นเองนะครับทุกคนใครตอบถูกนะครับแล้วก็ใครเม้นเป็นคนแรก ผมก็จะให้คนนั้นเลยนั่นเองนะครับทุกคนก็คอมเมนต์กันเร็วๆนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยผมไม่เฉพาะคนที่ติดตามนะครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนคนที่ติดตามแต่ว่ามาเม้นคนแรกแต่ไม่ได้ติดตามก็อดเหมือนกันนะทุกคนก็ <coughs> ช่วยกดติดตามด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าเลยไปโอเคนะครับแล้วก็ผมขอชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของช่องใหม่ช่องนี้ของผมไว้นะครับทุกคนก็มีหลายๆคนนะครับมาคอมเมนต์ว่าเป็นช่องปลอมนะครับทุกคนไม่ใช่ช่องปลอมนะเป็นช่องจริงของผมเลยนั่นเองนะครับทุกคนคือ YouTube มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับทุกคนคือมันไอ้นี่นะทุกคนมันไอ้นั่นนะมีคอมเมนต์เยอะแยะนะทุกคนก็อันนี้จะเป็นช่องใหม่ของผมนะทุกคนก็สามารถมากดติดตามกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคใครที่กดติดตามแล้วนะครับทุกคนก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นช่องใหม่ผมนั่นเองนะช่องใหม่นี้ก็จะทำเหมือนเดิมครับลงคลิปพวก Dead Rails หรืออาจจะเป็นคลิป The Storm Battlegrounds นะครับทุกคนแล้วก็คลิปแบบพวก Blox Fruits อะไรอย่างเงี้ยทุกคนอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกทางใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับทุกคนก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับว่าอยากให้ทำคลิปแนวไหนหรืออะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับทุกคนก็ผมห่างหายไปจาก YouTube เป็นเวลาหลายเดือนอยู่แล้วทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาทำคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็ใครที่อยากจะดูคอนเทนต์อะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมทางใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้คือแบบคือช่องแบบช่องปลอมเยอะมากเลยนะสำหรับช่องผมนะทุกคนคือมีแบบมี FC KCD XD อะไรด้วยนะครับทุกคนก็ลองพิมพ์ดูก็อาจจะมีนะทุกคนแต่อันนี้เป็นช่องจริงนะช่องหลักนะทุกคนก็ช่องอื่นก็อาจจะเป็นช่องปลอมนะทุกคนถ้าทุกคนไปเห็นนะแต่อันนี้เป็นช่องจริงนะทุกคนโอเค ก็เดี๋ยวผมไปดูเอ้ยไม่ใช่ไปดูดิก็เดี๋ยวเราไปทำการดูคลิปกันได้เลยนะทุกคนแล้วก็ขอกำลังใจคนละ1ติดตาม1ไลค์1แชร์1 subscribe ให้กับผมด้วยนะครับทุกคนโอเคใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันได้เลยไปนะครับทุกคนก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ Dead Rails ของเรานะครับทุกคนได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนซึ่งคือมันจะมีคลาสอยู่คลาสหนึ่งเว้ยทุกคนซึ่งมันเป็นแบบคลาสแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันแบบมีแบบหลายคลาสนะทุกคนซึ่งทุกคนก็อาจจะรู้จากเกม Minecraft นะครับทุกคนและเกม Minecraft เนี่ยผมรู้สึกว่า มันคล้ายๆเหมือนมันไปก๊อปมานะครับทุกคนแต่ผมไม่แน่ใจนะทุกคนก็ให้ทุกคนลองคิดเอาเองนะครับทุกคนว่ามันเหมือนหรือเปล่านะครับทุกคนอันนี้ผมก็จะเป็นการสาธิตให้ดูนะว่ามันเหมือนหรือเปล่านะทุกคนก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูนะครับว่ามันเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงนะครับทุกคนก็มันมีหลายๆคลาสนะที่มันค่อนข้างเหมือนตัวละครเกม Minecraft นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามีทางด้านของคลาสอะไรบ้างนะครับทุกคนแล้วก็ก่อนจะไปดูเดี๋ยวขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe ด้วยนะครับทุกคนก็ช่วยกันกดหน่อยนะครับทุกคนไปดูได้เลยไปโอเคนะครับทุกคนและนี่ก็จะเป็นทางด้านของไก่นะครับทุกคนซึ่ง มันค่อนข้างที่จะ <laughs> เป็นซอมบี้ที่ขี่หลังไก่นั่นเองนะผมจะกดให้ดูนะก็คืออันนี้มันจะเป็นซอมบี้ที่ขี่หลังไก่นะทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่าดูตรงนี้ดิเห็นป่ะคือมันเหมือนกันเลยเว้ยซึ่งแล้วไก่คือเหมือนว่ามันจะไปแบบก๊อปของ Minecraft มาหรือเปล่านะทุกคนอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับทุกคนเพราะว่า Minecraft มันก็จะมีทางด้านของซอมบี้ที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะทุกคนซอมบี้ที่ขี่หลังไก่แบบนี้แล้วก็จะขี่แบบตัวเล็กๆอย่างนี้นะทุกคนคือมันค่อนข้างที่จะเหมือนนะทุกคนเผื่อทุกคนยังไม่รู้อะไรผมจะให้ดูนะว่าเป็นไงมันจะเป็นทางด้านของตัวแบบนี้เลยนั่นเองนะทุกคนคือซอมบี้ที่ขี่หลังไก่นั่นก็คือมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนสำหรับซอมบี้นะก็คือค่อนข้างที่จะเหมือนนะครับทุกคนถ้าเรามาเทียบกันดูดีๆมันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนอยู่นะทุกคนซึ่งมันได้ไปก๊อปมาหรือเปล่านะครับทุกคนอันนี้ผมก็ให้ทุกคนตัดสินใจกันเอาเองหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยอาจจะเป็นเขาเรียกว่ากำลังใจบ้านแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจนะทุกคนก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับแรงบันดาลใจนะก็คือมันเป็นแบบเนี่ยซอมบี้มันจะขี่หลังไก่อย่างนี้เลยนั่นเองนะทุกคนอาจจะเป็นแรงบันดาลใจที่ทำเกม Dead Rails ขึ้นมาก็ได้นะครับทุกคน อาจจะเป็นแรงบันดาลใจก็ได้ใครจะไปรู้นะครับทุกคนอันนี้คืออะไรนะซอมบี้แม่งอะไรตีลังกาเลยเนี่ย <laughs> ซอมบี้ตีลังกาเฉยคือก็อาจจะเป็นแรงบันดาลใจก็ได้นะครับทุกคน ใครจะไปรู้นะทุกคนแต่ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับตัวละครหมานะทุกคนตัวละครหมาตอนแรกมันไม่สามารถที่จะ เลี้ยงได้นะทุกคนแบบเอาอะไรไปให้กินแล้วมันเลี้ยงไม่ได้แต่พอหลังๆมามันก็ถือว่าเลี้ยงได้นะทุกคนซึ่งมันเหมือนกับเกม Minecraft เลยนะทุกคน ให้ทุกคนตัดสินใจกันเอาเองนะครับว่ามันเป็นแรงบันดาลใจหรือเปล่านะทุกคนอ่ะก็น่าจะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็คือแล้วก็อีกคลาสหนึ่งก็คือเป็นทางด้านของคลาสตัวนี้นะทุกคนซึ่งมันเหมือนตัวอะไรทุกคนนะลองพิมพ์คอมเมนต์มาตอนนี้ทุกคนคิดว่ามันเหมือนตัวอะไรอ่ะคิดว่ามันเหมือนตัวอะไรทุกคนอ่ะลองคอมเมนต์มาผมให้เวลาทุกคนคอมเมนต์ไปใน3 2 1โอเคทุกคนน่าจะคอมเมนต์แล้ว และมันเหมือนตัวอะไรไม่ได้นะครับสำหรับตัวนี้นอกจากตัวนี้เลยนั่นเองนี่ทุกคนมันจะเหมือนตัวไหนไม่ได้นอกจากตัวนี้นั่นเองนะทุกคน มันจะเหมือนตัวไหนไม่ได้นะ คือรู้สึกว่า มันจะ มันเหมือนกันนะทุกคนผมว่านะก็ทุกคนคิดยังไงนะครับสำหรับ creeper กับ ตัวละครนี้นะทุกคนคิดยังไงนะทุกคนก็ให้ทุกคนลองคอมเมนต์มาบอกผมเองนะครับทุกคนผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ เหมือนอยู่นะผมว่ามันเหมือนอยู่นะสำหรับ creeper นะทุกคน ก็เหมือนอยู่นะทุกคน โอเคสำหรับตัวละครอื่นๆผมก็ว่าไม่น่าเหมือนละไอตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะโหด นะ <laughs> ครับทุกคนก็ ลองตัดสินใจเอาเองนี่อันนี้ skeleton skeleton อันนี้ skeleton หรือเปล่าใช่หรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่ได้ตัดสินใจอย่างนั้นนะทุกคนก็ให้ทุกคนคิดเอาเองนะทุกคนว่ามันเหมือนตัวละครอะไรนะทุกคนในเกม Minecraft อันนี้แค่ผมเอามาบอกเฉยๆนะ ก็อย่าไปมีดราม่านะทุกคนแต่รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนกันทุกคนก็ลองคิดดูนะครับทุกคนว่ามันเหมือนหรือเปล่านะครับโอเคนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงนะครับกับซอมบี้ที่ขี่หลังไก่อย่างนี้นะครับทุกคนที่รู้สึกว่ามันจะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้นะหรือมันเข้ามาแล้ววะก็มันน่าจะอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้นั่นเองนะทุกคนหรือมันเข้ามาแล้วผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็น่าจะเข้ามานะทุกคนก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันอยู่พอสมควรเลยนะทุกคนสำหรับ2ตัวนี้นะ ค่อนข้างที่จะเหมือนกันพอสมควรเลยนะทุกคนสำหรับ2ตัวนี้ ก็ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับทุกคนคือมันเหมือนแบบเหมือนเกินนะครับทุกคนเป็นซอมบี้ขี่หลังไก่อันนี้ก็ขี่หลังไก่เหมือนกันเหมือนเกินมันจะเหมือนกันไปไหนนะครับทุกคนเหมือนเกินอ่ะก็เหมือนไปไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนว่าทำไมมันเหมือนขนาดนี้นะครับทุกคนโคตรเหมือนเลยนะทุกคนก็ทุกคนลองคิดเห็นกันเอาเองนะครับทุกคนว่าไอตัวละครไก่ที่ขี่หลังซอมบี้เอ้ยซอมบี้ขี่หลังไก่เนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคนคือผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันอยู่นะทุกคนเขาอาจจะไปก๊อปมาหรืออาจจะเป็นแรงบันดาลใจก็คนอาจจะมองคิดได้2แบบนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ทุกคนลองคิดเห็นกันเอาเองแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามีคาร์ดเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะทุกคน มีทั้งคาร์ดหมาป่า มีอะไรอีกมีเต็มเลยนะทุกคนแล้วก็คาร์ดม้ามันจะมีคาร์ดม้าอันไหนอันไหนคือคาร์ดม้าวะ คาร์ดม้าไหนอันนี้ปะวะ ไม่น่าใช่โอเคนะครับทุกคนคิดเห็นกันไงก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนก็ช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่ผมเปิดใหม่นะครับทุกคนก็สามารถมากดติดตามช่องนี้กันได้เลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ติดตามช่องเก่าผมอยู่แล้วนะแล้วก็คนที่ติดตามใหม่ก็สามารถมาติดตามกันได้นะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขออนุญาตลาตัวไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ